สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆทั้งหลาย วันนี้บางท่านอาจจะยังไม่รู้จักศัพท์ทางกฎหมาย เราจะมาเรียนรู้ศัพท์ทางกฎหมายกันนะครับ วันนี้นำเสนอคำว่าโจทก์ โจทก์แบ่งได้เป็น2ประเภท คือโจทก์ในคดีแพ่งและโจทก์ในคดีอาญา โจทก์ในคดีแพ่งคือผู้ที่ถูกโต้แย้งสิทธิและหน้าที่ เช่น ผู้ซื้อสินค้าและไม่ได้รับสินค้า ผู้ถูกแย่งที่ดินแย่งกรรมสิทธิ์ในที่ดิน ผู้ถูกละเมิดในการกระทำก่อให้เกิดความเสียหายต่อสิทธิหน้าที่ตามกฎหมายละเมิด บุคคลเหล่านี้นะครับเรียกว่าโจทก์แต่เป็นโจทก์ในทางคดีแพ่ง ซึ่งต้องยื่นคำฟ้องต่อศาลแพ่ง แต่กลับกันถ้าเป็นโจทก์ในทางคดีอาญา เช่นลักทรัพย์ วิ่งราวทรัพย์ หมิ่นประมาท ฉ้อโกง กรรโชก ทำให้กระทบกระเทือนต่อสิทธิและเสรีภาพทางอาญา บุคคลเหล่านี้ก็คือผู้เสียหายนั่นแหละครับ ผู้เสียหายก็คือโจทก์ทางคดีอาญาชอบที่จะยื่นคำฟ้องต่อศาลในคดีอาญาหรือศาลอาญานะครับ พบกับสาระน่ารู้กับผมทนายวุฒิได้ใหม่ในคราวต่อไปนะครับ สวัสดีครับ